บ่ เก็บบ่มีเรือติ
โอ้ย มันสิตายอย่างหยัง กูซื้อเอาของกูไปถิ่มไว้จนนั่น กูก็เลยเอามาคืนมา มาเปิดเก่าห้อง เปิดกุญแจแค่นั้นเนาะ
ทางล่างกันดิ
กับสีแดงจะไปต่อยเด้อ เบาๆ เบาๆ
แท่นเครื่องปลาเราแล้วเหรอพี่น้อง มื้อนี้ก็ลูกน้องหายตามเคย ปลาเราย้อมผมเหรอพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวมึง
ย้อมผมจะได้เอาสีมาทาทั้งดำทั้งหนา ผู้ใดมาทาให้เฮ็ดคือคัก
โดนกูดูของพ่อไหนกันนะ ปลดล็อกออก
นี่ใส่ปั๊มครับ
ออกมันเลย ล็อกของหอยหันแหละ
ปั๊ม
เออ หมุนเอา
ใส่ 23 เลย ย่ำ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 
เฮ็ดทีเดียวสี่คันเลยวะ ผมเก็บจะได้แต่มันจะไปลื้อพุ่นก็เอาไปลื้อก่อน ตัวไหนเฮ็ดบ่ได้ก็จังอันนี้
เอาไปลื้อพุ่นแหละ เดี๋ยวก่อน
ยี่ห้อเนาะ
เสียยี่ห้อเบิด
เขายืนกับสัปเหร่อ
เขาว่าขายแล้ว
ตาขาว
เอาพี่น้อง ขายแล้วครับ ขาย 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 ปิดการขายแล้วครับ ปิดการขายแล้วพี่น้อง ขายไปบ่ไกลบ่ไกลหรอกครับ แถวๆ นี้แหละ เขามาเห็น เรียบร้อยครับ ผู้ใดได้ไปก็ถือว่าโชคดีครับ โชคดี โชคดีอีหลีเด้นี่ รถมันบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ มันย่างได้ เกี่ยวได้ ติดเครื่องได้ แต่กี้ปลาเหลาแฮ่งว่าไปซื้อรถแฮ่งแต่ว่าสมัยเล่นใหม่ๆ แฮ่งแต่ว่าย่างบ่ได้พุ้น ก็ยังได้ซื้อเขามาครับ มาเฮ็ด บ่ฮู้หยังก็ได้มาเฮ็ดครับ นี่ถือว่าดีเลยนี่ ย่างได้ ปั๊มย่างได้ ปั๊มบ่ต้องไปเช็คยากดอก ใช่ไหม แค่แต่เปลี่ยนล้อเลื่อก็ย่าง เอาให้ดีครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้ สิแม่นสิเกี่ยวสภาพนี้ก็ได้ บ่แปลงโฉมก็ได้ ผู้ใดบ่มักติดงามติดหยังก็เปลี่ยนแต่ล้อเลื่อครับ ใช้ได้เลยครับ แม่นบ่ เอฟซีว่า เปลี่ยนลูกปืนแหน่นิดหน่อยๆ เติมน้ำมันเกี่ยวคือเขาว่ากัน ยังสิได้เลย แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดคือเขา เบิ่งช่วงล่างก็สิได้ล้างให้เขาครับ สิได้ล้างก่อน โซ่ก็ยังเต็มดีอยู่ ก็ต้องถอดโซ่มากลับทางใหม่ครับ เพราะว่ามึงมันกิน มันนั่นข้างเดียว เราต้องกลับทางใหม่ ต้องกลับแบบนี้ทุกปี ถือว่าบ่กินโซ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ คิดยากแต่นำโซ่นี่แหละมันสิเฮ็ดยาก มันล้างสิล้างออกซ้ำเจ้าว่าคือข้อยบ่ FC ฮะไปอยู่นำเขาตินี่ล่ะสายพานนี่ก็คือมันอยู่ท่านี้ซื่อๆดอกเบิ่งมันบ่ได้สูนอาจมันยืดออกไปอาจสิได้สูนก็ต้องไปยืดออกเบิ่งก่อนมันจั่งสิรู้เนาะ FC จักมันอยู่ท่าใดล่ะมันจั่งสิได้สูนนี่เขาก็แปลงมาใหม่เบิดแล้วครับเรียบร้อยพร้อมเกี่ยวครับจวดอย่างเดียวใบแท็กใส่ยาวเลยบ่ได้บ่ก็ว่ามันใส่ได้อยู่เดะล่ะเบิ่งว่ามันไปตัดปลายมันออกเฮ็ดหยังแม่นบ่แหมมันห่างอยู่เดะไปตัดปลายมันออกเฮ็ดหยังคาอิหยังบ่ได้คาหยังนะไปตัดปลายมันออกเสียดายของเบิ่งคักนี่บ่ได้เป็นหยังเดะใส่ใบยาวก็ได้เดะข้อยว่าปักสปริงยาวไปเลยเนาะ FC แม่นบ่มันห่างอยู่เด้อข้อยว่ามันสิคิดข้อยก็ลืมก้มส่องเบิ่งไปก็เฮ็ดคอสปริงใหม่แหน่มันคือสิดังแรงนะกับนี่ๆแผ่นจับเขี่ยออกแล้วก็เอาเหล็กแผ่นหนาๆเชื่อมประกบแล้วจั่งสิตั้งใหม่อันนี้มันเฮ็ดอิหยังจั่งซี้บ่ถูกต้องนี่ๆคล้ายๆลักษณะจั่งซี้ล่ะกบประกบแล้วก็เหล็กจั่งซี้ครับแล้วก็ดามแหน่จักหน่อยถ้าเหล็กฉากเหล็กสามเหลี่ยมดามจั่งสิแจ๋ว <coughs> บอกไว้สำหรับเจ้าของรถใหม่ว่าติครับนี่มันเกี่ยวเข้าร่มบ่ดีครับปากมันเป็นต่ำปากมันกลมปากเราว่าปากมันกลมมันต้องเอาปากเงยขึ้นอีกประมาณจักเซนสองเซนจักนิ้วก็ได้ มันจั่งสิเกี่ยวเข้าร่มแบบดันไปเลยครับ บ่ต้องโยกตัดก็ได้ ดันเอาเลย จวดเลย แบบคันนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ คันปากมันสิเงยจักหน่อย สังเกตเบิ่ง โทรบอกเด้อ เดี๋ยวสิไปเอาดอกปลา เดี๋ยวจะเอารถไปขนเอา บอกพ่อใหญ่มิตรโทรมาโลดว่าซั่น นี่คือปากตัวนี้ครับ เห็นบ่ จะได้ล้างเขามื้อนี้ ได้เฮ็ดขนมส่งเขาก่อนครับ จั่งสิได้มาล้าง แล้วก็ไป ขึ้นเทรลเลอร์ไปเลย จวด จวดครับ จวด จวด ใบแท็กนี่บ่ต้องใส่สั้นครับ อันนี้มันจักเซนวะ มันจักเซนวะ ประมาณ เดี๋ยว <coughs> โอ้ 50 บ่ถึง 60 ใส่ติดพุ้นเลยก็ได้ แบบรถใหญ่เห็นบ่ รถใหญ่มันแฮ่งแต่เกือบติดตัว FC นะ เห็นบ่ นั่นแหม ก็บ่เห็นเป็นหยังเลยล่ะ ใส่ห่างแล้วเขาว่ามันเกาะเฟียงเข้าไปได้ อีหลีครับ โอ้ ปลาเราครับ รถเกี่ยวเอง โอ้ อันแมคโคร เฮ็ดหยังอยู่เนาะ อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ สำบายดี